สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้ป้าพรพามาชมดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ ดอกนี้มีชื่อว่าดอนญ่าควีนสิริกิติ์นะคะคุณผู้ชม ดอนญ่าควีนสิริกิติ์นี้นะคะ ช่อดอกเขาจะเป็น ช่อดอกเขาจะออกมาอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย มีประมาณ5ช่อด้วยกันใน เขาเรียกอะไรในหนึ่งดอกใหญ่ๆเนี่ยนะคะ จะมี5ช่อด้วยกันเนี่ยจะมี5ช่อ และแต่ละช่อก็จะขนาดเท่าๆกันนะคะ จะมี5ช่อนะคะคุณผู้ชมนี่หนึ่ง เห็นไหมคะ โอ้ยมันเห็นไม่ชัดเนาะ แล้วก็นี่2อย่างเงี้ยค่ะ3 4 5มันจะมี5ช่ออยู่นะคะโอเคเนี่ยประมาณ5ช่อ5ช่อแล้วพอเราดอกออกมารวมกันเป็น1ช่อใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ก็แต่ละช่อจะเท่าๆกันนะคะ ก็ออกมาเป็นช่อใหญ่รวมกันเป็นช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะก็ควีนสิริกิติ์นะคะก็จะมีสีแดงสีชมพูชมพูเข้มประมาณนี้คุณผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นชมพูเข้มพอดีป้าพรเห็น พอดีเขาอยู่ข้างทางนะคะ เห็นสวยดีอะคุณผู้ชม แต่ว่าสีเนี้ยสีขาวเนี้ยไม่แน่ใจ เพราะว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ คล้ายๆเหมือนกันแหละ คล้ายๆเหมือนกันเนี่ย คล้ายๆเหมือนกันคล้ายๆกับสีชมพูเหมือนกันนะคะ คล้ายๆแต่ว่านี่เป็นสีขาวนะคุณผู้ชม เป็นสีขาวแล้วก็ออกมาเป็นพวงเหมือนกันเลยเนี่ยเป็นพวงเป็นช่อใหญ่ๆนะคะ เนี่ยเป็นช่อใหญ่ๆเหมือนกันเลยอะ แต่นี้มันเป็นสีขาวนะ สีขาวสีขาวก็สวยนะขาวๆสวยๆดีสะอาดตานะคะแต่ว่าอันนี้มันดูเป็นสีสดใสสีชมพู ชมพูนะคะ นี่ค่ะสวยสวยงามเลยคุณผู้ชมก็เลยเอ้ย ชื่อก็แปลกดีนะคะ ชื่อดอกดอนญ่าควีนสิริกิติ์บางคนก็เรียกแค่ดอนญ่าเฉยๆนะคะแต่ก็ชื่อเต็มๆคือดอนญ่าควีนสิริกิติ์ ก็เลยสวยดีเป็นไม้ประดับนะคะไม้พุ่มไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะพุ่มนี้ก็ประมาณ2เมตรประมาณ2เมตร3เมตรนะคะคุณผู้ชมเนี่ยพุ่มเนี้ย ประมาณ3เมตรได้นะคะแล้วก็ วิธีการขยายพันธุ์ก็น่าจะต้องตอนแล้วแหละไม่แน่ใจว่าเขาจะมีเม็ดไหมนะคะนี่ลำต้นเขาก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะตอนได้สบายเลย นะคะคุณผู้ชมลักษณะใบก็ ใบเป็นลีๆอย่างนี้ค่ะ นี่ แล้วใบเขาเหมือนจะมีขนอ่อนๆเหมือนคล้ายๆกำมะหยี่ค่ะคุณผู้ชมใบเขาเนี่ยลักษณะใบที่รูปๆเนี่ยคล้ายๆกำมะหยี่นะคะคุณผู้ชม สวยดีคุณผู้ชมถ้าเจอที่ไหนก็เจ้านี้จะได้บางคนจะไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะเขาชื่อดอนญ่านะคะคุณผู้ชมคะโอเคเจอของสวยๆงามๆก็เก็บภาพมาฝากกันนะคะขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆก็มาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังนะคะเก็บภาพสวยๆมาฝากด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ